พระเอกดังสุดยอดนักแสดงอินจนออกจากบทไม่ได้ทำคนรอบข้างกลัว แฟนคลับชื่นชอบและติดตามทั้งในและต่างประเทศสำหรับพระเอกนักร้องหนุ่มสุดฮอตโตโน่ภาคินคำวิไลศักดิ์โดยเราจะเห็นผลงานของเขามากมาย หลากหลายด้าน จากที่ทราบกันดีว่าวันที่ เก้า มกราคม หกห้า ที่จะถึงนี้ โตโน่จะเข้าพิธีอุปสมบทเป็นจำนวน เจ็ด วัน เพื่อเป็นการตอบแทนน้ำใจของคนทั้งสองฝั่ง ไทยลาวที่ช่วยเหลือกันอย่างดีสำหรับเรื่องราวต่างๆในชีวิตของหนุ่มโตโน่ ล่าสุดเขาได้ออกมาอัปเดตอาการป่วยตัวเอง ที่หลายคนไม่เคยรู้มาก่อน ซึ่งหนุ่มโตโน่เผยว่าตนนั้นอิน character ขุนพันธ์จิตใจรู้สึกดิ่งมาก แต่ไม่คิดขั้นทำร้ายตัวเอง แค่ไม่น่าอยู่ใกล้ ซึ่งการถอดตัวละครไม่ออกแบบนี้ทำให้คนรอบข้างกลัว ช่วงแรกก็เป็นหนักเพราะอยากไปเดินห้างเรารู้ตัวเรา คนใกล้ตัวอย่างผู้จัดการ แค่ผมขึ้นไปนั่งบนรถเขาก็กลัวแล้ว ลงรถเดินเข้ากองก็ไม่มีใครเข้าใกล้ แต่ช่วงนี้ดีขึ้นมากๆแล้ว เจอแบบนี้ก็ดีที่เรารู้จักถอดบทออก ขอบคุณภาพโตโน่ภาคิน ภาพและแหล่งข้อมูลข่าว ทีมงานที่นี่ ดอท คอม ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ